สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็กลับมาจากตลาดครับผมก็ โอ้ย เป็นหวัดครับท่านผู้ชม ครับ อากาศของข้าอาจจะหนาวกลับมาหนาวเช่นเคยครับ วันนี้เราก็เพิ่งมาถึงสักครู่ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็รับชมบรรยากาศเนาะ ครับถึงบ้านที่เรียบร้อยครับ ไปดู ครับ ก็อันนี้คอกนึงครับไก่แจ้เพิ่งออกลูกครับ เอาไปอีกคอกนึงจะอยู่ไหนครับ ไปหากินทั่วแล้วครับไก่ ไปเดี๋ยวเรา
การเพี้ยนนี่ลาลีท่านจ้า
ครับมากินข้าวด้วยกันครับ นี่ ครับวันหยุด
แม่ปอกมะขามแล้วกัน ทำกันนะเขาทำเนี่ยที่ทำมันละมันซายุดไหลอีกแล้ว
แม่นะ
ยุดอีกแล้ว แล้วแม่ปอกขามมาหนึ่ง
วันนี้แกะไปเสร็จแล้วตัดภาพ
แบบนั่ง แกะมะขามขายครับท่านผู้ชม แม่นะแกะมะขามขาย วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย ผมจะพาไปเดินเล่นก่อน โอ้ย ครับอากาศเย็นครับ กลับมาเย็นอีกรอบ โอ้ยกว่าจะมาถึงบ้านครับหนาวเย็นเลย ครับขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ ครับ เดี๋ยวก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลย ครับแม่ก็นั่งแกะมะขามตากแดดกับหนาวเนาะคนเฒ่าคนแก่เนาะธรรมดาเนาะ นั่งตากแดดแกะมะขามอบอุ่นดี
เราจะหน้าของ
เย็นนะ
สองหลอดนี่เบิด400 500แล้ว
อะไรเงี้ยพวกสูนี่นั่งหมอบเนาะ <laughs> นั่งหมอบ เฮ้ย มะขามเมียฟักใหญ่ๆ มะขามเมียฟักใหญ่ๆงามๆเลยครับท่านผู้ชมนะ
ครับแค่เท่าไร
โอ้ได้อยู่พอได้อยู่
ได้เยอะ
พอแกะพออะไรอยู่ครับเนี่ย
จำอยู่บ้านบ่มันว่าได้
เยอะ
มันเขา
โอ้
บ่ขุดมันตะพุ่ม
ใคร
ตะพุ่ม
โอ้
หำ คนแต่เมื่อวาน
อยู่แต่ยักษ์ไอ้จอนสองคนเหรอ
ไปเฮ็ด มันเป็นอย่างเวลายัดใส่อันนี้มันบ่ค่อยดูดไปค่อย คือยังอันมองได้กูก็เลาะเบิ่งเบิด
มันสูงโพดแล้วอะ น้ำมันดูดสูงโพดแล้วอะ น้ำมันไม่เต็มไง
น้ำบ่เพียงตัวเก่า
ใช่ เหมือนมันขึ้นมอดูดขึ้นมอน่ะ
มันบ่มีแรงดูดเนาะ
มันดูดขึ้นมอมันสูงโพดไง
เดินหลายก็จนเหยียบนี่เหยียบน้ำมาจับบาดเลย
เฮ้ยเดินดีๆก็ไม่เดินดีๆ
โอ้ก็เดินดีๆนั่นแหละแต่ว่ามันหัก โอ้ยอันนี้ออก เนี่ยใบไม้ ว่านโมโหไปทำ ไป ต่อแป๊บ โมโหมันหนามอะไรแป๊บแตกอีกหาแป๊บไปต่ออีกว่าน มันกล่าวมันเกลียดว่ามึงได้ดีตัวมึงก็อีนี่เอาเปรียบกูแต่แท้น้องมีน้ำรดกระเทียมมา มันก็รดกระจอกนี่แหละมันก็ใส่อี อย่างนั้นมันแต่มันก็ไล่จอกๆมันก็ทำทานเก็บดอกหอม
ทำคือ
อีนี่มึงเอาเปรียบกูคักน้องมีน้ำรดกระเทียมมากระเทียมกูหล่มเบิดแล้วมันมีน้ำ
ทำจนยี่แหงมาแล้วตายมาแล้ว
เอาว่าเอาดอกว่าก็ใส่น้ำเขา
เออ โอ้อากาศเย็นสบายครับไปเดี๋ยวไปดูต้นขา ขาตะไคร้ขาต้นขาต้นขา ต้นขาต้นขา เอ้ยไม่มี ไม่ได้มาขุดทำกินเลยครับผมนะ ต้นมงมะพร้าวหมดแล้วเจอกระรอกกินเกลี้ยงแล้ว โอ้ ลมแรงครับท่านผู้ชม ลมแรงลมแรงลมแรง
อืม หมดไรโอ๊ย หาผ้าก่อนโอ๊ย หาผ้าก่อน โอ๊ย มา
ดื้อ โอ้อากาศเย็น
แต่ก็ในดูกางเกงว่อมอยู่เพราะว่าเขาให้มาสองถุงแหม่เอามา
เอามาจากไหน
เอามาแต่ตลาดนั่นแหละเขาให้เพิ่นเรื่อย
เออ
เกงว่อม
เป็นหันว่าไงน้องกินกิน
เอามาให้ยืมใช้ยืม
ไอ้เท่าไอ้เท่าไอ้เท่า
เกงว่อมนะ
ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวไว้แค่
เออ
แล้วหาออก สองถุง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชม อันนี้ก็เราวันหยุดครับ วันหยุดวันพักผ่อนด้วย ก็มีอะไรมากครับ วันนี้ครับก็มาอัปเดตบ้านๆครับ อัปเดตบ้านๆครับไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีครับ เป็นการพักผ่อนในตัวไป แต่อีกสักพักครับ ผมก็จะไปทำน้ำครับน้ำไม่ไหลอีกแล้วครับผม เป็น EP 3 EP 4 ไปเลย ครับ แล้วก็อีกสักครู่ครับผม เราจะไปทำน้ำครับ น้ำมันไม่ไหลอีกแล้ว ครับ ถ้าเราไม่ทำก็น้ำก็ไม่มีอาบครับท่านผู้ชม
ขนมันนั่นออกมา
ครับ
เออเอามาไหวแม่นข้างนอก พูดเอาไปไหวข้างนอกว่าเฮ็ดหมอง
นี่
ให้เอาไว้นอนห้องนั่นดีแล้ว
เอาเสื้อผ้าเสื้ออะไร
กวาดปัดดี
เอาไปเก็บไว้ห้องนู้น
เอาออกมาให้บด
อ่าคือ
จะได้บดเป็นตา
เสื้อผ้าเอาไปเก็บไว้ห้องนู้นนะ
ว่ามันจะเข้าไปนอนห้อง
ห้องไหน
ทำไมเยอะจังเลย
ง่ายออกของออกจากห้องออกมา
ใหญ่ห้องเอาไว้บนจอมอไซค์นู่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โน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 
เดี๋ยวก็โปโลบอกเขาเลย
เสียเลย
โอ้โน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 
ตัวใหญ่
เก็บไปไว้
โนโนน้ำอะ
นี่ เขาให้ปูงมานี่
กางเกงของใครอะของพีทเหรอของใคร
เกงวอร์ม
เกงว่าหัวมันยืด
ไม่ก็ใส่ถั่ว
ปูมึงเอามา
ปูเอามา
แม่ก็ใส่ได้
ใส่ได้ว่าจะใส่
ไม่ใช่
น้ำมีหักกับปู
เออใช่เดี๋ยวจะไปหาพวก
ว่าเขาสิว่าจ้างมึงแหละ ว่าเขาหัวมันยืดเฉยๆเนาะ ต้องหาสายมา
สายขาวมันเย็บมามัด
เอ้ยเดี๋ยวก็ทำลูกหลานกูโง่ลูกหลาน
ใส่มาสิงาน
ไปโอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ ท้ายคลิปก็สวัสดีดัดสวัสดีครับ จะเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า